ถ้าเห็นตังมันเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ต้องสงสัยนะมันผมลงมัดเอง น่ะเดี๋ยวเราไปดู นะลงมัด ว่าเรียกอย่างอื่นก็ได้เพราะว่า มันเหมือนโปรเลยแต่ว่ามัน แต่ว่าลงมัดเฉยๆไม่ไม่ใช่โปรหรอกลงมัด หรือโปรก็ไม่รู้เพราะว่ามันขึ้นว่ามัด เป็นน้ำมูกอีกแล้ว วัดดีแบบนี้ล่ะ ไอตัวชี้แต่ไม่คุ้มเลย เอาไอตัวเห็นนี่ นี่เลยต้องอัปเกรดอยู่ ตัวไหนต่อวะ อ๋อ
อ๋อไอไอแตงโม
เออ โม เสียดายลืม ลืมไปเนี่ย แตงโมเย็นเย็น
ซอมบี้มาแล้ว
อืมไปไปไปแกจะไปไหนก็ไป
พี่เดมะ พี่คุณยายสปีดวิ่งไม่เคยหยุดพัก
เป็นซอมบี้ อืม อืม
เออเป็นเสลดอ่ะ
สุดท้ายก็ไม่ได้เป็น รำคาญมันมากเลย
เออยิงมันไอ ไอหัวร้อนไฟนั่นแหละ
เออเออเออ
เออ ใช้มอด
ตัวไหนยังไม่ได้วางไอ้เอาไอ้ตรงนี้
เออ ถ้ามอด ถ้ามอดแล้ว มันมีตังเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ใช่ไหม ป้ามันถ้าห้ามเกินสองพันแล้วมันจะเล่นยังไงวะ
มา
วัด เฮีย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปโดนมอดมอดอะไรวะบอลลูน เฮ้ย เสียงอะไร เพมอดเออเพมอดนั่นแหละเพมอดมีตังเป็นล้านแต่ทานตะวันมีตังเป็นแค่หลักสิบเองเอ้ยหลักร้อยหลักหลักสิบหลักพันแต่ว่าตัวละครไอ้นี่หมดเลย
หยิบสมบัติเราได้อะไรวะ เอออย่าพูดว่า
ได้สมบัติหมดเลย
ไหน
บูสบสบุ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกไม่ไม่เป็นไร เออเออ
ตามต่อไป
โฆษณามาอุ้ยลืมเตะเอ้ยเฮ้ยเอ้ยพูดผิดไปละ
เราต้องอันนี้คืออะไร
เราหยุดลานโจรสลัด
อ่านไม่ออก
เออ
อ่านไม่ออกไม่อ่าน
เข้าเกมรอแป๊บนึง
โอ้
รอไม่นานรอไม่นาน ปลดล็อกโอ้ยแล้วทำไมต้องมันปลดล็อกทุกทีเลยวะ ไม่เข้าใจ คุณยายสปีดวิ่งไม่เคยหยุดพัก ละพอพอเขา เพลง เพลงม้าลายฮ่าฮ่า เอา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  เอาเอาเอา โอเคเพิ่งเลือกเสร็จ
ไม่นะลุงตู่กลายเป็นซอมบี้แล้วอ้อเฮ้อบันเกต
ใช่ใช่กดใช่เลยไม่มีอะไรค่ะ
โอเค
เฮ้ย
ออกมาด้วยกั
เช็คออกก่อน
น
ทันละวันออกมาเม็ดหนึ่ง
ก็ไม่ มันก็จะไม่ได้ยิน
เก็บขึ้นไป
มันก็จะไม่ค่อยได้ยิน
เราก็ไม่ต้องเก็บดิเออเรามีตังค์เป็นเรามีตังค์เป็น พัน
ว้า
ไอไฟปีนไฟ
ไม่ทัน
ตู้เอาเอาเลย นี่นี่นี่ โอ้ยกันไม่ได้ กันนะ อิติปิโสภะคะวะโตอะระหังโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะโตอะระหังโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามไปยังไม่หาเลย
ว้ายสเลด ขึ้นมาส่ง ขึ้นมา ต้องทำยังไงดี
โอ้ อ๋อซอมบี้ตายเต็ม
เรียบร้อยอ้า
ไอไอฟ้ามัน อ๋อตอนแรกไอ้นี่รู้ยัง เออ โอ้
โย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมา
มา ว้าเดี๋ยว
เออถ้าไอตัวใหญ่มันตกน้ำมันทำยังไงวะ
แล้วมันจะไปยังไงมันเดินลงน้ำอ่ะ
เอาให้มันตกน้ำเออ ชัดไปก่อน ลิตตัน
ดิจิตอล
เออเออเดี๋ยวมันดูกันว่ามันจะตกน้ำไหม ชัดไปกันเอ้ยตกน้ำตายเรียบร้อยหัวขาด ขาเริ่มตาย ตายเลย
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย ไดโนเสาร์จะกินหมูเด้ง ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย ไดโนเสาร์จะกินหมูเด้ง ครูบาปราบไดโนเสาร์ ครูบาช่วยหมูเด้ง ครูบาเก่งจริงๆ
ไม่ได้
ครูบาเมตตาไดโนเสาร์ ครูบาช่วยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ฟื้นแล้ว ไดโนเสาร์เป็นเพื่อนกันนะ
เออ
คนที่ดูอยู่
ครูบาช่วยหมูเด้ง ครูบาช่วยไดโนเสาร์ ครูบาช่วยผู้ประสบภัย สาธุ สาธุ
เมื่อวานมีคนคุยด้วย
ตะกี้หมูเด้งมาจากไหนวะ
คน มา ไฟมาเขาก็น่ากลัว
ต้องอัปเกรด อัปเกรด เฮดมีเป็นล้าน อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด
ตาเดียวนะตานี้ตาเดียวจบเลยโคตรน่ากลัว
อ่ะเพิ่ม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 มีตังค์หลายล้านเลย
สองโมงได้ยินเสียง
เอา
โอ้ยเสียงมันมาจากไหนเนี่ย
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ้
เออ ต้อง
นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม
ต้องออกนั่งหนักบานอยู่ในห้องแม่
กูได้กินความกลัวกระจายเดี๋ยวกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ
คน มีแต่คนด่า จะ เล่น เล่นเล่น้เกมแต่ใส่
โดนไข่ย้ำตายนานานากูแปลงร่างได
เออ แต่แรกที่เล่นไป
้ลานานาหมาป่าเดียวได้สายสายสาย
เพราะว่า ไม่มาทำให้
หยีหยีหยี
กูกล้ามันเดียว
โดนกัดเกือบตายลายลายลายมึงนี่ไม่ได
กาชนะ ใจฉัน้ผิดจ้า
นายนายนาย มาป่าเดียวได้ลายสายสายเฮ้เฮ้อู้
อ้าว ขอตายก่อน ว้า เมื่อกี้เสียงหมาว่าวู้
คนเยอะเมื่อวาน
เออเออตัวมันไม่สงสัย แต่ว่า
เขาบอก
ไฟมันเดินบนหน้าไฟอ๋อรู้แล้ว
โอ้
อ๋อ เออเออเออ เป็นไรก็ไม่รู้ใส่เกาะง่ายเลย
เยอะไปไหม
โดดก็ เออเออเออ
แต่เนื้อเยอะไป
อืมแบบนี้แหละถึงจะดี เออ
น้ำ
อ้าว โอ้โนลุงตู่กลายเป็นซอมบี้แล้วอ่ะกระโดดกัดคอ
ดีใจจังวะ
โดดกัดคอโอ้เอ้ยได้ตัวอะไรมาเนี่ยอ๋อน้ำ เพมอสเพมอสอะตอนนั้นเคย
ก่อนที่จะจบ คลิป คลิป
ไม่ ตอนนั้นเคยโหลดมาเล่นอยู่นะ
ก่อนที่จะจบอ้อ
ตอนนั้นเคยโหลดเพมอสมาเล่นอยู่
ไปไปซื้อของมาเข้า
ต้องมาทำใหม่อีกเนี่ยวันนี้วันที่สิบห้า ทำวันที่สิบสี่ไม่ก็สิบสามนะ
อ่ะ
แล้วก็ต้องมาลบคลิปเนี่ยโอ้ยโฆษณามาทุกคน
โฆษณาเข้ามาทุกคนไม่รู้เลยเหรอฉันถ้าผมถ่ายคลิปอยู่นะ
ใช่ปะ เออเข้าเข้าเข้า เอออันนี้ไม่มีตังค์เออก็ ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีตังค์
เออ เสียง
เมื่อวานมีคนตุยแย่ตุยแย่แล้วก็
เออได้ตัวนี้มา
ได้ไปได้ไปเกิดบน
มาเอาละ ต้องมาทำคลิปใหม่เนี่ยต้องมาตัดต่อในแอปคัดคิดเนี่ย
หัวหนึ่งขึ้นมานะ
แคทคัดเออคิดคิดเออ มัวละ ออกมาเข้าไปในแมป กดผิดกดผิดเออ
ลืมซื้อตัวนี้ ไม่มีตังค์
<laughs> ได้เงิน
อ่ะ
ได้ตัวนี้โอ้ยกระจอกของกระจอกทั้งนั้นกระจอก กระจอก กระจอก
จอกกระจอกกระจอก
แล้วก็กระจอก แล้วก็กระจอก เออแค่นี้
ไม่ไหว โอ้ถ้าไม่ลงมอนจะไม่มีอะไรเลย
อันนี้ดูเก็บไว้นะ ไม่พอเล่นตอนแรกมันไปอยู่ในด่าน
ซอมบี้ มาดิครับ
ของแบบสุดเลยซอมบี้แบบของสุดเลยทำไมตานี้มันมาอยู่ในพีระมิดอะ เออไม่เข้าใจสุ่มของก่อน จบคลิป เฮ้ย
ตำนานเล่าว่า มีคุณยายผู้เก่งกล้าเธอวิ่งเร็วกว่าใครทั้งฟ้าและดินต้องยอมรับแต่มีเงื่อนไขที่สำคัญห้ามช้ากว่าฟุกชิดไม่ถ้าลดความเร็วลงไปจะเกิดการระเบิดทันที คุณยายสปีดวิ่ง